เปลี่ยนน้ำขุ่นให้เป็นน้ำใสภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยน้ำยา Speed Flocc จาก Whirlpool เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะคะสระของคุณลูกค้าหลาย ๆ คนอาจจะประสบปัญหาน้ำเขียวขุ่นไม่ใสไม่น่าเล่นนะคะ สามารถแก้ไขได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ด้วยน้ำยา Speed Flocc ค่ะ เพียงแค่ใช้น้ำยา
Wow.
Speed Flocc นะคะ น้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาเร่งตกตะกอนนะคะ จะช่วยปรับสภาพน้ำแล้วก็จะช่วยให้สิ่งสกปรกตกตะกอนได้ง่ายขึ้นค่ะ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากเลยนะคะ แค่เริ่มต้นจากลูกค้าวัดค่าน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ปรับค่า พี เอช ให้ได้ เจ็ดจุดหก ถึง เจ็ดจุดแปด นะคะ หลังจากนั้นถึงจะสามารถใส่น้ำยาได้นะคะ น้ำยาตัวนี้จะใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง กิโลต่อน้ำ หนึ่งร้อย คิวนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้ทำการรันระบบทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้น้ำยานะคะ กระจายทั่วทั้งสระค่ะ
Yes!
และหลังจากนั้นนะคะ ก็ปิดระบบงดใช้สระหนึ่งคืนนะคะ เพื่อให้ตะกอนตกลงพื้นค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการดูดตะกอนที่ตกลงพื้นแล้วนะคะ ทิ้งนะคะ โดยการที่ลูกค้าหมุนหัว multi-pot นะคะ ไปที่ waste นะคะ เพื่อดูดตะกอนทิ้งนะคะ เราจะไม่ดูดผ่านกรองนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ปัญหาน้ำเขียวของคุณลูกค้าก็จะหมดไป ถือเป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ
Wow.
หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อน้ำยาเร่งตกตะกอน Speed Flocc นะคะ ทางร้านมี สอง ขนาดค่ะ ขนาด หนึ่ง กิโล และขนาด สี่ ลิตร สามารถสั่งซื้อได้ตามที่ขึ้นตรงหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ